ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 01:31 น.ก็ผ่านมาแล้ว 26 ชั่วโมง กับการที่ ไปฉีดวัคซีนมานะครับ อันนี้ก็ใบของผม ก็ พอดีว่ามันจะต้องเขียน ใบประเมินอาการนะครับ ตั้งแต่ 1 วัน 7 วัน แล้วก็ 30 วันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา 26 ชั่วโมง ผมก็เลยจะเขียน ซะหน่อยนะครับ ก็ถือว่า อาการตอนนี้ก็คือคงที่แล้วนะครับ ถือว่าคงที่แล้ว จะมีแค่ปวดแขนใช่ไหม ปวดตรงที่ฉีดเนาะ จะมีแค่ตรงปวดที่ฉีดแค่นั้นเลยครับผม แล้วก็ อาการที่น่าเป็นห่วงก็ไม่มีนะครับ ถือว่าเย่รอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีฉีดเข็ม 2 วันที่ 13 ธันวานะครับ ก็คือเดือนหน้า ก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยว เราก็จะอัดวิดีโอ แบบอย่างนี้ก็คือจะมี 1 วัน 7 วัน แล้วก็ 30 วันนะครับ เป็นประเมินอาการ อ่ะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย